สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็มาพ้อกับบุหลันในคลิปการกรีดยาง การกรีดยางในมีดที่ 8 จ้าพี่น้อง นี่จ้ะ ยาง 8 มีดจ้าพี่น้อง ก้อนใหญ่ๆ จ้ะ มาเบิ่งว่ามีดที่ 8 มื้อนี้ยางสิออกดีบ่พี่น้อง สำหรับอากาศบรรยากาศของมื้อนี้ก็บ่หนาวจ้ะพี่น้อง เป็นฤดูหนาวที่บ่หนาวจ้ะ เพราะว่าหลังจากที่มีดที่ 1 มีดแรกเนาะพี่น้อง มีด 1 มีด 2 มีด 3 แม่จ้ะ อากาศหนาวหนาวจ้ะพี่น้อง ที่นี่พอกรีดมาฮอดมีดที่ 8 แล้ว เซาหนาวพี่น้อง <laughs> ลมหนาวแล้วหรอ ก่อนนั้นเซาหนาวจ้ะ ลมก็บ่ลมพี่น้อง ตอนนี้ก็อากาศนิ่งๆ จ้ะ แต่ว่าก็เป็นคือจั่งเอาๆ จักหน่อยพี่น้อง เป็นคือฝนสิตกจั่งซี้แม่จ้ะ นี่พี่น้องมาเบิ่งกันจ้ะว่ายางสิออกดีบ่มื้อนี้ สำหรับอากาศที่บ่หนาวแม่พี่น้อง มีดที่ 8 จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง การกรีดยางมื้อนี้จ้ะ ยางก็ย่อยดีอยู่เด้พี่น้อง นี่จ้ะ ย่อยดีย่อยเร็วอยู่พี่น้องนี่ อากาศบ่เย็นจ้ะมื้อนี้ อากาศบ่หนาวพี่น้อง นี่ หลังจากที่อาทิตย์ก่อนน่ะหนาวอยู่พี่น้อง พอมาฮอดมื้อนี้เซาหนาวจ้ะ เป็นคือฝนสิตกนี่เป็นเอาๆจักหน่อยพี่น้อง นี่จ้ะ สองถ้วยนี่ก็คือยางเจ็ดมีดพี่น้อง ถามว่าพอขายไป ขายได้บ่ส่ำนี่ ขายได้จ้ะพี่น้อง พอขายแล้วจ้ะ <laughs> แต่ว่าของบุหลันบ่ทันได้ขายจ้ะ บุหลันบ่ สิขายมื้อประมูลก็คือกรีดซะอีกมีดหนึ่งพี่น้อง จั่งสิขายจ้ะ กรีดมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นอีกมื้อหนึ่งพี่น้อง นี่ ประมาณนี้แล้วจ้ะพี่น้อง การกรีดยางมื้อนี้จ้ะ ตอนนี้ก็แจ้งอะพี่น้อง แจ้งแล้วจ้ะ บุหลันกรีดยางบ่ทันได้แล้วอยู่พี่น้อง ยางแปดมีดจ้า ประมาณนี้พี่น้อง จ้ะพี่น้อง หลังจากที่เฮากรีดยางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ขั้นตอนต่อไปก็มาเลาะเบิ่งจ้ะพี่น้อง นี่ ที่กรีดไปแล้ว แล้วก็จกออกพี่น้อง บ่ทันได้เซาย่อยอยู่จ้ะ นี่ ยังบ่ทันได้เซาย่อยอยู่พี่น้อง เฮาสิมาเลาะเบิ่งจ้ะ ก่อนสิได้หยอดน้ำกรดพี่น้อง มาเลาะเบิ่งก่อนจ้ะ ต้นนี้ออกบ่หลายพี่น้อง อากาศบ่หนาวพี่น้องนี่ บ่หนาวจ้ะ อากาศบ่หนาวบ่เย็นพี่น้อง อากาศคือจั่งฤดูที่บ่แม่นฤดูหนาวพี่น้อง เป็นคือจั่งช่วงหน้าฝนจั่งซี้แหมพี่น้อง เป็นอ้าวๆ จักหน่อยจ้ะ นี่พี่น้อง ยาง 8 มีดจ้ะ ทั้งหมดอยู่ในนี่ นี่จ้ะ จ้ะพี่น้อง ต่อไปก็สิเป็นขั้นตอนหยอดน้ำกรดจ้ะพี่น้อง นี่ คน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 จ้ะ บีบน้ำกรดใส่แล้วก็คนคนคนพี่น้อง คือบ่เหนียว คันบ่เหนียวก็แสดงว่าน้ำกรดหน่อยพี่น้อง บีบลงอีกจักหน่อยจ้ะ เหนียวแล้วพี่น้องนี่ เหนียวแล้วจ้ะ ขั้นตอนต่อไปก็เอาก้อนยาง ก้อนใหญ่ใหญ่พี่น้อง ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ออกหลายคักจ้ะนี่ ก้อนใหญ่คักพี่น้อง เดี๋ยวบุหลัน เดี๋ยวเศษใบไม้ออกก่อนพี่น้อง ขออนุญาตตั้งกล้องให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้ะ นี่จ้ะ สิมีเศษใบไม้เศษอิหยังที่เฮารองก้อนยางไว้ เฮาก็เอาออกพี่น้อง ทำความสะอาดจ้ะ ก่อนที่สิเอายาง ก้อนยางนี่ลงถ้วยพี่น้อง 8 มีดเด้อจ้ะนี่ เฮาสิหั่นด้านนี้ลงพี่น้อง ด้านที่บ่ขาวนี่จ้ะ นี่ นี่พี่น้อง ประมาณนี้จ้ะ ก้อนใหญ่ค่ะพี่น้อง พอขายแล้วจ้ะ บุหลันสิกรีดซะอีกสองมีด บุหลันก็สิขายคือกันพี่น้อง นี่จ้ะ ก้อนใหญ่ๆ เลย แต่ว่าต้นออกหน่อยก็ออกหน่อยคือเก่าล่ะพี่น้องนี่ ต้นน้อยๆ จ้ะ ได้กินปุ๋ยท่อกันกับหมู่อยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าต้นบ่ใหญ่จ้ะ ต้นยาง ต้นใดที่เขาใหญ่เขาก็ออกดีจ้ะพี่น้อง อันที่บ่ได้จกออกกะหยิบน้ำกรดใส่พี่น้อง เขย่าเขย่าจักหน่อยจ้ะ <laughs> คันพี่น้องมักก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องจ้ะพี่น้อง บุหลันก็ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ จ้ะที่เป็นกำลังใจที่ติดตามรับชมจ้ะพี่น้อง นี่พี่น้อง ต้นที่เขาออกดีจ้ะ เบิ่งแน่จ้ะ บ่มีถ้วยสิใส่แล้วพี่น้อง แปดมีดจ้ะนี่ ก็บีบน้ำกรดใส่พี่น้อง ก็ช่วงหนาวๆ นั่นสิออกเต็มถ้วยพอดีเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ เพราะมื้อนี้มันบ่หนาว บ่เย็นกะน้ำยางกะลดลงจักหน่อยอยู่พี่น้อง บ่เต็มถ้วยจ้ะนี่ ก็สิลดลงจักหน่อยอยู่จ้ะนี่ แต่ก็ถือว่าออกอยู่พี่น้อง ก็ถือว่าออกอยู่จ้ะ ถือว่าออกดีเลยล่ะ สำหรับอากาศส่ำนี้จ้ะ ถ้าน้ำยางบ่เหนียวเราก็บีบน้ำกรดใส่อีกพี่น้อง นี่ นี่จ้ะ เหนียวแล้วพี่น้อง เหนียวแล้วก็สิเอาก้อนยางใส่จ้ะ บุหลันสิเอา พี่น้อง บุหลันสิเอาก้อนนี้ใส่จ้ะ นี่ ก้อน ไปตั้งไว้จังได <laughs> รองไว้พี่น้อง เอาอันถ้วยใหม่รองไว้จ้ะ เต็มถ้วยเลยก็เฮ็ดยากเนาะพี่น้อง หักไม้ หักไม้ <laughs> หักไม้งัดไว้ก่อนพี่น้อง งัดก้อนยางไว้ก่อนจ้ะ พี่น้อง หันมาเบิ่งทางนี้จ้ะ <laughs> บุหลันเฮ็ดเมื่อกี้นี่ พี่น้อง นี่จ้ะ เหี่ยจักหน่อยจ้ะพี่น้อง สำหรับก้อนนี้ก็สิเอาไว้นี่ก่อนพี่น้อง ยางแปดมีดจ้ะ ทั้งหมดนี่ ทั้งหมดนี่แปดมีดพี่น้อง ต้นเดียวนี่จ้ะ ก้อนใหญ่ขนาดเลยพี่น้อง ก็หดจักหน่อยอยู่จ้ะนี่ ตามอากาศพี่น้อง หดจักหน่อยอยู่จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง คลิปกรีดยางแปดมีดจ้ะ ยางแปดมีดพี่น้อง คันพี่น้องมักก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องจ้ะพี่น้อง ช่องบุหลันผลเลขาจ้ะ ช่องน้อยๆ พี่น้อง ได้กำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องกะมีกำลังใจที่สิเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีมีความสุขทุกๆ คนจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เฮ็ดหยังก็ให้ประสบความสำเร็จทุกๆ อย่างเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ บุหลันสิเอาก้อนนี้ลงทีนี้ ยางตัวนี้ก็ยังหย่อยอยู่เนาะพี่น้อง นี่จ้ะ บุหลันก็สิเอาใบไม้ออก เศษใบไม้ออก หันด้านนี้ลงเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละจ้า เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้า สำหรับคลิปกรีดยางพี่น้อง นี่จ้า นี่พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า